เกม สวัสดีครับ คุณผู้หญิงกับยังไงหรือใครไปส่งถ้าอาจมีใครบ้านอยู่ไหนอาสาไปส่ง
อันนี้ออกแนวหม้อนะเนี่ย อันนี้ออกแนวหม้อนะครับ น้อง อันนี้มาออกแนวหม้อนะ
หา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 
<laughs>
หม้อข้าว
ใช่หม้อข้าวหม้อจัดเลยอะออกแนวหม้อจัดเลยอะป้า ภาณุพงศ์มา
แบนกี่ตา
แบนตาหนึ่ง ตอนเนี้ยเป็นกรุ๊ปนี้ เนี่ยตอนเนี้ยเป็นกรุ๊ปนี้อยู่ กรุ๊ปนี้ยังว่างน้องยังลงไม่ได้นะเนี่ย
ตาผม
กรุ๊ปนี้ยังว่างน้องยังลงไม่ได้นะเนี่ย
ผมตานี้ใช่ไหม
แม็กซิมัมแม็กซิมัมตา แม็กซิมัมตาหน้ามาให้ภาณุพงศ์ นี่น้องก็ส่งของขวัญมาให้นั่นแหละเออเอาตัวยง
โดน 7-2เลย ผม MVP
ผมตาไหนซีเหรอ
ยังไม่ได้เล่นเลย ผมตาไหนครับ
ซีตานี้แหละซี มาดีครูพละ ตานี้มี
ครับ แอดเรเซอร์แบงค์โดนผม7บวก
เหรอตานี้มีครูพละ มีซีแล้วก็มีภาณุพงศ์
ผมละ
แล้วก็
มีใคร1-1ไหม
พี่ห้ามั่วพี่ห้ามั่วอยู่ไหม
แอดเรเซอร์แบงค์โดนตบ7-2
เหรอ <laughs> นิด
แอดดูเคลียร์ข้อแก้ไข
ขอแก้ไขขอแก้ไข พี่ฮะมั่วเนี่ย
ผมต้องออกไหม
ซีเหรอ ซีตานี้นี่ ซีเบอร์
อยากเจอในนี้
หาเลยหาเลย
แอดดูเคลียร์ขอแก้
หาเลย ภาณุพงศ์เข้ามาละภาณุพงศ์เข้ามาละ
ครับ
อีกหนึ่งที่นั่ง
แอดดอนเป๊ป
โอเคซีเบอร์
มีใครเอาไหม
8 นาทีขอบคุณเพื่อนด้วยนะภาณุพงศ์
ไม่ทัน
แล้วให้ต่อเวลาด้วย ให้ต่อเวลาให้เตะจุดโทษด้วยเพื่อความบันเทิง ไม่ทันเหรอครูพละ อ้าว
ไม่ทัน
อ้าวใคร แล้วใครเนี่ย1 2 3 4 5
ผมเกมหน้าใช่มัน
เดี๋ยวให้ครูพละเกมหน้า
พี่เติมหมดกี่บาทกับเปส
ประมาณยังไม่ถึงหมื่นเลยฮะประมาณ
แอดครูพละ1-1ไหม
7-8 พอ ประมาณ 7-8 พอ
แอดครูพละ11ไหมมา
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย ท้า1-1กันได้ท้า1-1กันก่อนได้
ผมเกมน่าจะมันครับ ตาหน้าผมได้เล่นเปล่า
ตาหน้ายังงับน้องน้องโดนแบนอยู่ครับตาหน้า ออกน้องเสียบไม่ได้นะฮะ ตาหน้ามี3คิวแล้วถ้าไม่มีคิวน้องก็เล่นได้แต่ถ้ามีคิวอีก มีคิวมีคนใหม่เข้ามา มีซับใหม่เข้ามาน้องก็ยังก่อน
แอดครูพละ11เปล่า
น้องไป
แอดคนสร้าง
สร้างเลย
ผมเล่นตาไหนครับ ผม
ผมเล่นตาไหนเลเซอร์แบงค์ตาหน้าฮะ เลเซอร์แบงค์ตาหน้า
ตัวไหนบิดดีสุดพี่
ตัวไหนดีบิดตอนนี้ผมว่าเดลปิโลบิดสองเท้า
ผมเล่นตาไหน 15275327เลขห้อง
อานาวินเหรออานาวิน
ครับ
อานาวินตาหน้าเลยอานาวินตาหน้าเลย อานาวินตาหน้าเลย ผมไม่ใช่ leader ผมปล่อย leader set ผมปล่อย leader setting ทีมเลยนะ อ่านเม้นต์ดีกว่า
แอดดูเคลียร์ส่งเลย
ไม่น่าจะดังปกติแล้วเนาะตอนนี้โอเคไม่เบาแล้วเนาะ
สวัสดีครับ คุณผู้หญิงกับยังไงหรือใครไปส่งถ้าอาจมีใครบ้านอยู่ไหนอาสาไปส่ง
เอ้ยไม่ให้อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับฉัน ภาณุพงศ์ขึ้นมาเป็นที่สองอะทุกคน ส่งของขวัญอะภาณุพงศ์
กด
ขึ้นมาเป็นที่สองเลยอะ รองจากพี่นักรบอะ หน้าโปรไฟล์เชลซีอะโอ้เด็กเทพสถิตได้นี่เด็กเทพสถิตได้บ้านเดียวกับผมได้นี่ บ้านเดียวกันได้นี่
พรุ่งนี้พี่เขาจะเปิดหน้าแล้วดีใจหน่อยเร็ว
เปิดหน้าคืออะไร เปิดหน้าผมเฮ้ยผมไม่ได้เขินผมไม่ได้อายนี่ หน้าตาอย่างนี้ ผมไม่ได้เขินไม่ได้อายที่จะเปิดหน้า มามามา
ขอดูหน้าตาพี่หน่อย
ได้ครับ เอ้ย เล่นเกมรับก่อน อุ้ยบิด มันไกลเกิน มันไกลเกิน สวย แล้วผมโหม่งไปทำไมทางนั้น จึ๊บ อุ้ยอุ้ยระวังโดนใบแดงนะน้อง
โอ
เตะเตะ
้
อะไรอะ
ไม่ใช่กูแล้ว
อะไรอะ โอ้โห เกมรับ
ไหนหน้าตาพี่
เฮ้ย อะไรน้อง เดี๋ยวดีเล่นอยู่ มันปรับมุมกล้องยากนะเนี่ย
โทรศัพท์กูตกอ่ะ
สวย เสร็จ ดัก นี่ไง สวย
โอ้ย
คนเดียวเลยนั่นน่ะน้อง ไปไปได้ ส้มหล่น
อื
เรียบร้อย ส้มหล่น
ม
เรียบร้อย ทั้งสองคนเลยกองหลังอะทั้งสองทีมเลย กองหลังทั้งสองทีมเลยอะ
อืม
กองหลังทั้งสองทีมเลย
เล่นเสร็จจะเปิดหน้าตาให้ดูรอ
อะไรน้องนี่อะ น้องดู เอาไป ไม่ต้องเล่นเสร็จหรอกมา อ่ะหน้าพี่เป็นอย่างนี้ โอเคไหมน้อง เนี่ยมุมกล้องเสียหมดเลยเนี่ย
เค
มาจัดมุมกล้องใหม่ทีนี้ มุมไหน มุมไหนวะทีเนี้ย ยากเลยหนุ่ม ปั๊บ โอเค มาต่อ
เฮ้ย
แทง โอ้โหเอ้ย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว ผมลืมสวิตช์ตัว เสร็จผมนั่นไง คอสตากุต้า เฮ้ยวิ่ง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 โอ้ย เฮ้ยไอทีมนั้นทำไม มันขาอ่อนเลยอะ ล้มปุ๊บล้มปุ๊บเลยอะดูดิ ทำไมมันขาอ่อนวะ <laughs> มันล้มอ่ะ เอ้ยน้องบอส พอใจยังน้อง สวย เสร็จ จะแทงละ ปึ๊บ เสร็จ มา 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 ดักนี่ไงบอกแล้วฉันเองทุกคนแล้วฉัน
ชิบหาย
โอ้โห แง่ เสร็จผม เสร็จผมเกมรับอะผมเอาเอง เดี๋ยวเกมรับผมเอาเอง เดี๋ยวขยับกล้องก่อน เสร็จ ปล่อยให้เล่นไปเนี่ยเราดักจังหวะสอง ออกไปไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกเอาทัน <laughs> เสร็จ สวยมาวิ่งแล้ว
โอ้ย
วิ่งแล้วโอ้
ชนะโว้ย
ชนะไหนชนะไหนเวลายังไม่จบอ๋อหมายถึงไปเดี่ยวๆกันมาเหรอ เฮ้ยมือประตู โอ้โหมือประตูรีบออกไปเกิน
กูเลยเอาออกมาเลย
ใครเอามือประตูออกไปเมื่อกี้ ใครเอามือประตูออกไปวะเมื่อกี้ โอ้โห เสร็จมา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 
หาคน1 ถึง 1
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูนี่ลูนี่เห็นลูนี่ไหม โอ้โห
ขอโทษที
โอ้โหเอ้ยช้าไป หาคนหนึ่งหนึ่งเฮ้ยครับ น้องก็ได้ เอาดีแท้ๆ เอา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  เสร็จ เสร็จ ปล่อยเลยปล่อยเลยอย่าเข้ามานะวิ่งคุมไว้ เออนั่นแหละตรงกลางไปแล้วเล่นเลย เนี่ย เวลาเห็นเพื่อนเข้าบอลแล้วอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปซ้อน ใกล้มากเลยมันจะเป็นกลายเป็นดึงตัวผู้เล่นไป ใครไล่บอลก็ให้คนนั้นไล่ไปนะ
There will be 3 minutes added time.
จับโอเค
ไปเตะบอลอบตโลกก่อนนะพี่
หรอช่วงนี้มันเป็นเทศกาลอบตเหรอ
โอ้โห
สวย ไม่ล้ำโอ้โห อุ้ยไม่ล้ำก็บ้าแล้วลุงเนี้ย โอเคน้องมันเป็นเทศกาล อบตเหรอเดี๋ยวมุมกล้องพี่มัน ไอ้น้องคนนั้นแบบ
Making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
อ่ะมุม นี้แล้วกัน
ไหลต่ำสุด
ไม่เห็นนะมุมนะ อ่ะ
สีเหลือง
ปาด ไอ้ดน 17,000ไปกินอะไรมาวะเนี่ยดน เอาเรื่องวะ กดไปได้ยังไงวะ มีใครล้มปะเนี่ย
ตานี้เสร็จผมไปอาบน้ำล่ะ
ครับน้อง ไอ้ดนกดใจไป 17,000
Substitution on the field. Number 13, Schneider. Number 22, Kakao. Coming on the field,
สวย
number 4.
เอาวะมามามา
โอ้โห
อู้หลุดแล้ว โอ้โหล้ำหน้า
Substitutions taking place.
ไอ้โดนกดไป17,000แล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เอาเรื่องวะน้อง ใจไหลวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเขาเกือบพลาดละ เสร็จผมมาดิ เออ เอา
อืม
โอ้ สวยงามครับ
อืม
เฮ้ยเที่ยงแล้วเหรอตาหน้าดูทีมไหม ดูทีมครึ่งชั่วโมงแล้วก็พักไหม ดูทีมครึ่งชั่วโมงแล้วก็พักไหม เนาะ ดูทีมครึ่งชั่วโมงไหม ดูทีมฟรีครึ่งชั่วโมงไหม
โอ้ได้ผ่านอีก
มามาโอ้โหหน่อยเดียว
ทีมน่ะ ไม่ใช่ทีม 5555
สวย โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ โอ้โห วิ่งลงมาแล้ว
โอ้เสียบแฮงเหรอวะ
โอ้ โห เมสซี่นอนเลยอะเมสซี่นอนกองเลยอะ โอ้โห เออจะปัดจัดจัด สวย โอ้โหทำกันเลยสองคนอะทำกันเลย โอ้โหมัน เสร็จ คอตตะคุตวยหัวข้า เอ้าเลี้ยงออกไปเองเฉย เลี้ยงออกไปเองดื้อๆ พักบอล เราให้เมสซี่เป็นคนหม่งนะ เสร็จ ยังได้อยู่
โอ้โห
เอาได้มุมเร็ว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  เสร็จ เฮ้ยอย่าพลาดนะ สวยแก้เพจออกมา เฮ้ย เสร็จเสร็จบีบไปเลย แบ็คแฮมมาวิ่งแล้วสวยแทงอีกทีโอ้ยล้ำหน้า
แล้วประตูออกมากูฉิบเลยล่ะ
ดักอยู่ เฮ้ย โหเสียบจะไม่อยู่อะเมื่อกี้
นั่นฮะ
โอ้ยตาหน้าต้องรีเกมแล้วเสียงมันเป็นแล้วอะ
โอ้
โอ้โห เฮ้ยไปกิน
โหได้ยิน
ดูทีมแล้วไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่ามั้ง
ไอดนกดใจไป20,000แล้ว
ใช่ เถื่อนจัดอะ นิ้วเขานี่คือแบบ คือกดแบบเพลินอะ กดเพลินเลยอะ King of King of หัวใจอะไอ้ดน เอาเสร็จ โอ้โหล่วง เสียงเกมเริ่มแล้วต้องรีเกมแล้วตาหน้า
แดงครับ ใบแดงครับ
ใบแดงเรียบร้อยไม่เป็นไรแล้วจะจบอยู่แล้วตาหน้าจะเล่นอีกไหมเนี่ย เล่นอีกอยู่มั้งเนี่ยครูพละอยู่ไหมเนี่ย ว่าจะเล่นตาสุดท้ายแล้วก็ไป ดูทีมหน่อยนึงแล้วก็พอ เอา follow สัก5 คนไป เดี๋ยวอีกสักตาผมยังไม่ได้เล่นเลยโอเคตาหน้าตาสุดท้าย ตาสุดท้ายน้อง สวยน้อง
อืม
ตับ
นี่จะเล่นอะไรวะ
ครับ
เฮ้ยมือประตูมือประตู โอ้ยผมช่วยไว้เมื่อกี้ ผมช่วยไว้
สีเงินน่ะไปเล่นยังวะ
เมื่อกี้ผมช่วยไว้อ่ะ เซต ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วอู้หูล้ำหน้า
แอดครูพละ1-0
Four added minutes has been indicated.
เรียบร้อยครับ
ผมเอง
<laughs> ชนะไหม
นาทีสุดท้าย
ไอดนไม่เมื่อยมือหรอ
อืม
ใช่นาทีสุดท้าย ไอ้โดนไม่เมื่อยมือเหรอวะ ใครจ่ายวะเมื่อกี้ เอาเรื่องวะ ใครจ่ายวะเมื่อกี้
ผมขอดูทีมคนแรก
ได้แต่ ได้น้องก็รับ
ผมจ่าย
สวยโอ้โหแม็กซิมัม ได้ได้ได้ เดี๋ยวดูทีม เดี๋ยวเล่นตาหน้าแล้วก็ดูทีม แล้วก็พอลง ตอนบ่ายค่อยมาอีก พักก่อน พักก่อน 2 ชั่วโมงครึ่งฮะ พอดี 3 ชั่วโมงพอดี
มีจ่ายไก่เว้ย
ไลฟ์วันละ 6 ชั่วโมงนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
ดูทีมเลย
เดี๋ยวให้น้องเขาเล่นก่อนดิ
ดูผมด้วย
โอเค เดี๋ยวดูให้น้อง เดี๋ยวให้ เอ็งตกอันดับ 2 ได้ยังไงวะ
ใจร้อนร้อนหรอน้อง
ลอมดอน เอ็งตกอันดับ 2 อะ
5,567 เอา 5 นาที
5 นาที เอ็งตกอันดับ 2 แล้วนะเนี่ย กดใจอะ
ไม่ไม่พี่ แอดโรมดอนใครน้องมึง
โอ้โห มาตาสุดท้าย
ไหนว่าจุดโทษ ใครพี่มึง
เอาเหรอ เออเหอะ โอ้โห เอ้ย เกมมันอันนี้อะดิ มันไม่ได้จุดโทษอะดิ พี่ชนะอะเมื่อกี้ 3-2 ใช่ไหม เออ มันไม่ได้จุดโทษเมื่อกี้ พี่ชนะ 3-2 จุดโทษได้ยังไง
แอดโรมดอนใครน้องมึง
มา
ตอบ ดูทีมให้ผมด้วย
ตาสุดท้ายครูพละ
ผมขอนานแล้ว
อ๋อ ได้ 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 ได้
ผมขอดูทีมคนแรก ไม่อยากพูดกับเด็กกะโปก
เฮ้ย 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 อย่าทะเลาะกัน
ผมขอคนสอง
ได้เลย มาตาสุดท้ายปิดบัญชีแล้ว ปิดบัญชีคิวแล้ว
แอดโรมดอน ไอเยเด็กหัวมะพร้าว